สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 261 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2567 นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยยามเย็นๆวันเสาร์แบบนี้วันหยุดของพี่ๆหลายๆท่านพี่ๆลองรับชมดูครับพี่มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วแล้วบอกได้เลยว่าวันนี้ครับพี่พระเยอะพอสมควรเลยพระเยอะพอสมควรเลยครับพี่ลองดูพี่ชอบรายการไหนขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่แล้ววันนี้ครับพี่พระพอสมควรแบบนี้เยอะพอสมควรแบบนี้น้องจะกระชับเวลาไปไวให้พี่นิดนึงถ้าไปไวเกินไปพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยพี่ไม่ต้องเกรงใจพี่ทักทายมาเลยเนาะพี่เนาะอยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนบอกได้ครับพี่ยินดีให้บริการครับพี่วันนี้พระพอสมควรประมาณนี้เลยพี่หน้าพระประมาณนี้เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่า เราไปเริ่มต้นรายการแรกที่เหรียญหล่อกันก่อนครับพี่เหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อเอมแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยๆอย่างนี้ครับพี่เก่าคลาสสิกดีแบบนี้เอามาประเดิมรายการแรกพี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้เก่าๆสวยงามจริงๆพี่เก่าๆสวยๆแล้วดูรอยตะเข็บเหรียญหล่อแบบนี้พี่ รอยตะเข็บหล่อแบบนี้สวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้แหละครับพี่ด้านหลังเป็นพระลีลาสวยงามดีเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท อย่างนี้300 บาทพอครับพี่รายการต่อมาเป็นพระพุทธชินราชอีกหนึ่งรายการครับพี่อันนี้หลวงพ่ออุ้ยนะพี่เนาะชินราชพ่ออุ้ยครับพี่หน้าเดียวนะอันนี้ด้านหลังเรียบแบบนี้ครับพี่เก่าเก่ากึกเลยพี่ลองดูเนื้อหาโลหะเก่าๆแบบนี้ครับพี่เก่าๆบ้านๆได้มาแบบนี้เลยพี่ลองดูครับพี่ชินราชพ่ออุ้ยสวยงามดีครับพี่เหรียญหล่อเก่าๆสวยๆเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่หล่อเก่าคลาสสิกมากหล่อเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่แบบนี้เลยโอ้โหดูที่สุดของความคลาสสิกเลยครับพี่อย่างนี้ ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่เอามาแบ่งปันแค่300 บาท ชินราชพ่ออุยก็เอาแค่300พี่ๆลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบพี่จัดไปเลยรายการต่อมานี่ครับพี่เป็นพระพุทธรูปแบบนี้ครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่คล้ายๆลงแบบนี้คล้ายๆรัตนะเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่เก่าๆสวยๆดีครับพี่เขาเป็นการปิดทองแบบนี้สวยงามดีเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะสวยงามอีกแบบหนึ่งพี่ๆลองดูเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับพี่เนื้อแบบนี้เลยพี่เนื้อหาแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆครับพี่กระไหล่แห้งๆแบบนี้พี่กระไหล่ทองแห้งๆแปะทองแห้งๆแบบนี้นะพี่เนาะคล้ายๆเขาทำกระไหล่เลยอะพี่อย่างเงี้ยสวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆดีครับพี่แห้งๆแบบนี้ได้มาบ้านๆเลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่เก่าสวยดี เก่าสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบแล้วดูใต้ฐานแบบนี้พี่ใต้ฐานแบบนี้คลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่อย่างเงี้ยไม่แพงพี่เอา300 บาทพระพุทธรูปแบบนี้ครับพี่พระบูชาเล็กๆแบบนี้พี่พระพุทธเก่าๆแบบนี้สวยงามดีคล้ายๆแบบปิดทองแบบรัตนะแบบนี้นะพี่เนาะลองดูถ้าพี่ชอบเอาไป300เท่านั้นครับพี่รายการต่อมาโอ้โหเหรียญหล่อ ไม่ใช่เหรียญหล่อพระหล่อครับพี่พระพุทธชินราชนะพี่เนาะแบบนี้หลวงปู่เผือกกิ่งแก้วพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้แต่ว่าสวยงามคลาสสิกมากครับพี่ลองดูนะพี่เนาะชินราชปู่เผือกแบบนี้สวยงามเก่าๆเก่ากึกเลยพี่แล้วดูคาบเบ้าเกาะแบบนี้พี่ คาบเบ้าเกาะแบบนี้เลยพี่ด้านหน้าเป็นอกเราด้านหน้าหลังเป็นยันอกเราแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่รอเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูโอ้โหดูเนื้อหาโลหะครับพี่เก่ากึกเลยครับพี่หลวงปู่เผือกกิ่งแก้วพี่ๆลองดูรอยตะไบใต้ฐานแบบนี้รอยตะไบใต้ฐานแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา300 บาท ปู่เผือกกิ่งแก้วก็เอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูครับพี่เนาะรายการต่อมานี่เลยครับพี่พระกริ่งประภามณฑลครับพี่หรือว่ากริ่งฟ้าผ่านะพี่เนาะหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวาพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆเนื้อโลหะเก่ากึกเลยพี่เนื้อโลหะเก่ากึกเลยครับพี่หลวงพ่อกึ่นครับพี่นี่สวยงามครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ โลหะเก่าๆสวยงามดีพระกริ่งประภามณฑลหรือว่ากริ่งฟ้าผ่าแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อกึ่นวัดดอนพี่ๆลองดูสวยงามดีเก่าโอ้โหดูพี่ดูเนี่ย รอเก่าๆสวยงามดีครับพี่รอเก่าๆสวยงามดีใต้ฐานตะไบแบบนี้ใต้ฐานตะไบแบบนี้ด้านหลังพี่ๆลองดูเนื้อหาด้านหลังโอ้โหสุดของความคลาสสิกแล้วพี่เนื้อเก่ากึกเลยพี่เนื้อเก่ากึกเลยพี่เราดูคาบเบ้าเกาะอย่างเงี้ยพี่ดูคาบเบ้ายังเกาะอยู่ในซอกแบบนี้เลยพี่สวยงามเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปลองดูครับพี่สวยงามเก่าๆสวยๆแบบนี้นี่เก่าดีคลาสสิกมากครับพี่นี่ดูอย่างเงี้ยพี่ผมบอกได้เลยว่ามีเสน่ห์นะพี่เนาะถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท กริ่งประภามณฑลนะพี่เนาะหรือว่ากิ่งฟ้าผ่าเอา300ครับพี่รายการต่อมาเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับพี่จอบใหญ่พ่อเงินสวยๆแบบลึกๆล่ำๆแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูหูปิงปิ้นปิ้นแบบนี้เลยพี่หูปิงปิ้นปิ้นแบบนี้เลยพี่คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกมากๆเลยครับพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้เนื้อหาโลหะแบบนี้เก่าดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีหิงหิงบ้านๆเลยครับพี่หิงหิงบ้านๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆสวยๆคลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้ดูครับพี่โอ้โหเก่าดีนะพี่เนาะหูปิงปิ้นปิ้นแบบนี้เลยพี่แล้วเอามาแบ่งปันไม่แพงอะพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามดีเก่าๆครับพี่นี่เลยครับพี่จอบใหญ่พ่อเงินโอ้โหหน้าตายังเห็นอยู่นะหน้าตายังพอเห็นอยู่ครับพี่อย่างนี้น่ารักดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่จอบใหญ่เขาเราบอกว่ามีจอบไม่มีจนพี่ๆลองดูแบบนี้เอา400 บาท จอบใหญ่พ่อเงินเอา400 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่เนาะรายการต่อมานี่เลยครับพี่เหรียญหล่อพ่อเฮง เหรียญหล่อพ่อเฮงแบบนี้สวยงามอีกแบบหนึ่งครับพี่หล่อเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลย หลังยันสวยงามมากๆครับพี่หลังยันสวยงามมากๆพ่อเฮงแบบนี้สวยงามพี่ๆลองดูเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้แต่ว่าดูอักขระตัวยันยังถือว่าคมชัดดีนะพี่เนาะหลวงพ่อเฮงแบบนี้สวยๆครับพี่คลาสสิกดีนี่เลยเหรียญหล่อหลวงพ่อเฮงแบบนี้มีสวยงามดีครับพี่หลังยันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแม่คมชัดดีนะพี่เนาะแบบนี้คมชัดดีครับพี่ลองดูเลยครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เหรียญหล่อพ่อเฮงแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท อย่างนี้เอา400เท่านั้นครับพี่ลองดูครับผมพระรอผ่านไปนะพี่เนาะพี่ๆเอาใจพี่ๆสายพระรอเก่าๆสวยงามดีเหมือนกันครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่โอ้โหเหรียญอัฏฐารสครับพี่เหรียญพระอัฏฐารสแบบนี้ปี2515พิธีมหาจักรพรรดินะพี่เนาะพระพุทธชินราชแบบนี้พิษณุโลกครับพี่ปี2515จักรพรรดิ15แบบนี้สวยงามดีครับพี่เหรียญสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยครับพี่นี่ พระอัฏฐารสครับพี่สวยงามดีนี่ทองแดงลมดำสวยๆผมได้มาหิ้งๆบ้านๆแบบนี้เลยพี่ดูค่าฝุ่นยังเกาะติดอยู่เลยพี่ค่าฝุ่นยังเกาะติดอยู่เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆปี2515พิธีใหญ่อีกหนึ่งพิธีนะพี่เนาะของจังหวัดพิษณุโลกครับพี่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่พระอัฏฐารสแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูแหม่คลาสสิกดีครับพี่ปี2515ทองแดงลมดำสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท ปี2515เอา400พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆเนาะพี่เนาะรายการต่อมานี่เลยครับพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกพี่ๆลองดูนี่ครับพี่ชื่อปั๊มแบบนี้ชื่อตอกแบบนี้พี่ๆลองดูเอารุ่นแรกครับพี่ทองแดงกระไหลทองกำลังสวยเลยพี่ดู ดูข้างหลังเนี่ยเหลือนิดเดียวพี่กระไหลทองเหลือตามขอบนิดเดียวนะพี่เนาะแต่ข้างหน้าเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเสมาอย่างนี้ครับพี่สวยๆพี่ๆลองดูหน้าตาชัดเจนดีครับพี่หน้าตาชัดเจนดีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยครับพี่ตามซอกเสมายังเห็นกระไหลทองสวยๆแบบนี้ในตัวหนังสือยังเห็นกระไหลทองแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนื้อทองแดงกระไหลทองสวยๆแบบนี้รุ่นแรกเลยพี่เหรียญรุ่นแรกเลยครับพี่สวยงามดีหูเหรียญแบบนี้นี่ตัวยันถือว่ายังดูน่ารักดีนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่สวยๆเนี่ยครับพี่ตามขอบกระไหลทองยังติดอยู่เลย พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยพี่เอา400 บาทหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอา400 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีไม่แพงครับพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาเหรียญแตงโม เหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเขมโกแล้วอันนี้เหรียญนี้ลงยานะพี่เหรียญนี้ลงยาแดงสวยๆครับพี่โอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่เหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมครับพี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะน้องดูก่อนใช่ไหมเนื้อเงินโอ้โหเนื้อเงินลงยานะพี่เนื้อเงินลงยานะครับพี่ลองดูเนาะไม่ใช่อัลปาก้ามั้งเนาะ หรือว่าใช้อัปปาก้าพี่ๆลองดูแต่ผมดูว่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะเนื้อเงินลงยาแบบนี้สวยงามดีพี่นะน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะอย่างนี้นะพี่เนาะอย่างนี้เลยพี่นี่เงินลงยาสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้เหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมนะพี่เนาะอย่างนี้สวยงามดีครับพี่นี่เลยลงยาแดงสวยๆเนื้อเงินลงยาแดงสวยๆตัวหนังสือถือว่ายังดูคมชัดดีครับพี่ที่ระลึกในงานฉลองอนุสาวรีย์เจ้าแม่สุชาดา9 เมษายน 2517 แบบนี้เหรียญเงินลงยาหลวงพ่อเกษมพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา500 บาท เหรียญแตงโมพ่อเกษมครับพี่เนื้อเงินลงยาสวยๆแบบนี้เอา500 บาทครับพี่รายการต่อมาครับพี่หลวงปู่สุขครับพี่อันนี้น่าจะเป็นอัลปาก้านะพี่เนาะหลวงปู่สุข2466แบบนี้พี่ลองดูห่วงเชื่อมอันนี้ผมดูจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่นะสวยงามดีเหมือนกันครับพี่สวยงามดีเหมือนกันแบบนี้เก่าๆสวยๆพี่ลองดูหลวงปู่สุขปากคอมะขามเท่าเหรียญรุ่นแรกปี2466แบบนี้ครับพี่สวยๆเก่าๆดีพี่ๆลองดูผมดูว่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่นะองค์นี้เนาะพี่เนาะนี่อัลปาก้าแน่ๆนะพี่เนาะ2466แบบนี้ครับพี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าสวยๆครับพี่นี่ดูถือว่ารายละเอียดยังพอเห็นอยู่บ้างนะพี่เนาะถือว่ากำลังน่ารักเลยครับพี่ห่วงเชื่อมแบบนี้เนื้ออัลปาก้าห่วงเชื่อมสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา500 บาท เหรียญหลวงปู่สุขเอา500ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะไม่แพงพี่เอาปากก้าถือว่าอยู่ในสภาพน่ารักน่าใช้เนาะพี่เนาะรายการต่อมานี่เลยครับพี่หลวงปู่ทวดเตารีดครับพี่เตารีดหลวงปู่ทวดสวยงามดีหลังตัวหนังสือแบบนี้ครับพี่สวยๆเหมือนกันพี่ๆลองดูนี่เลยคลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีเนาะพี่เนาะแบบนี้ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยเก่าๆบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูโอ้โหค่าฝุ่นยังเกาะติดทุกอนูรูขุมขนของเหรียญเลยครับพี่อย่างนี้ครับพี่ดูค่าฝุ่นเกาะแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้เลยคลาสสิกดีครับพี่เนาะพี่เนาะลองดูพี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่ทวดนะพี่เนาะแบบนี้โอ้โหสวยงามดีครับพี่หลังตัวหนังสือแบบนี้หลังตัวหนังสือแบบนี้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยเตารีดนะพี่เนาะ หล่อเหรียญปั๊มเตารีดแบบนี้ครับพี่ลองดูถ้าพี่ชอบแบบนี้เอาไป300 บาท เตารีดปู่ทวดเอา300 บาทเท่านั้นลองดูครับพี่ไม่แพงรายการส่วนใหญ่เอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยเนาะพี่เนาะลองดูครับรายการต่อมาพระกรุบ้างพระกรุบ้างนี่เลยครับพี่กรุท้ายตลาดปางป่าเลไลแบบนี้พี่ๆลองดูชอบกันไหมครับพี่แบบนี้กรุท้ายตลาด ปางป่าเลไลพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่นี่เลยหนาๆสวยๆพระกรุเก่าๆพี่ๆลองดูคราบกรุเกาะแบบนี้เลยครับพี่คราบกรุยังเกาะติดแบบนี้เลยครับพี่ปางป่าเลไลสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยเก่าๆสวยๆดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยพี่พระกรุพระเกลาพระกุพระเกานะพี่เนาะก็ไม่แพงพี่ๆลองดูแบบนี้นี่ครับพี่สวยงามดีด้านหลังเป็นแบบนี้เลยพี่หลังยันแบบนี้พี่ๆลองดูนะพี่เนาะคลาสสิกดีพี่สวยงามดีพี่ๆที่ชอบนะจัดไปเลยพี่พระกุเก่าๆคราบกุยังเกาะติดอยู่แบบนี้ครับพี่ท้ายตลาดครับพี่ปางป่าเลไลอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทพอครับพี่ลองดูถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาโอ้ยพระกริ่งแบบนี้สวยงามดีอันนี้ไม่ทราบที่ อันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่เนาะพระกริ่งสวยๆแบบนี้หล่อเก่าๆครับพี่อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเนื้ออะไรเนื้อนวะได้ไหมลองดูอ๋อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่สวยงามดีแบบนี้เลยพี่หล่อเก่าๆสวยงามจริงๆพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่เนาะพี่เนาะ พี่ๆลองดูแล้วกันอันนี้น้องไม่ทราบที่พระกริ่งเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าอย่างนี้เลยพี่ดูเป็นงานหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่งานหล่อโบราณแบบนี้สวยงามดีพระกริ่งเก่าๆสวยงามดีหล่อเก่าสวยจริงๆพี่มีความคลาสสิกในตัวนะพี่เนาะหล่อเก่าๆสวยๆหล่อโบราณแบบนี้คลาสสิกดีถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่พี่ข้างใต้เขาเหมือนจะมีอุดอะไรหรือเปล่านะไม่มั่นใจพี่เขาเลี่ยมปิดมาอย่างนี้เลยพี่ดูเนาะพี่เนาะอย่างนี้คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบพี่จัดไปเลยพระกริ่งเก่าๆสวยๆอย่างนี้ครับพี่ลองดูครับพี่นี่เลยพี่ดูโอ้โหดูคาบนี้เขาเรียกอะไรพี่คาบเบ้าคาบอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระกริ่งเอา400 บาท พระกริ่งเอา400ไม่แพงไม่แพงครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะรายการต่อมานี่เลยครับพี่สมเด็จสามเหลี่ยมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเนื้อแบบเข้มๆแบบนี้เลยพี่สวยงามดีครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้เนื้อผงสวยๆชัดเจนครับพี่แล้วเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่พี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยเนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่นี่เนื้อผงแบบนี้สวยงามจริงๆพี่เนื้อผงแบบนี้สวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะโอ้โหคลาสสิกครับพี่พระสมเด็จสามเหลี่ยมแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีสวยงามดีครับพี่แบบนี้เนื้อหามวลสารผมบอกได้เลยว่าแน่นหนึบหนับแบบนี้เลยพี่สวยงามจริงๆพี่ลองดูแล้วเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่สมเด็จสามเหลี่ยมแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท สมเด็จสามเหลี่ยมหลวงปู่โต๊ะเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาพระปิดตาหลังแบบนี่เลยพี่อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะพี่นะหลวงพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วแบบนี้พี่ๆลองดูเขาเลี่ยม3ห่วงมาให้เรียบร้อยแล้วพี่เอาไปใช้งานได้เลยนะพี่เนาะโอ้โหคลาสสิกดีครับพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่เนื้อผงคุกลักครับพี่ลงรักปิดทองมาเรียบร้อยสวยงามครบสูตรเลยละพี่นี่ครับพี่พระปิดตาน่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะผมดูแล้วพี่ลองดูครับพี่สวยงามเก่าๆแบบนี้เข้มขลังดีแล้วผมบอกได้เลยว่าโอ้โหพลาสติกนี่เก่ากึกเลยพี่ได้มาแบบนี้เลยบ้านๆเลยพี่เก่าๆสวยงามดีแล้วหลังแบบแบบนี้พี่ๆลองดูหลังแบบแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่น้องหลังแบบแบบนี้สวยงามดีเลี่ยมสามห่วงมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้งานได้เลยเอาไปขึ้นคอได้เลยทำเป็นชุดของได้เลยนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระปิดตาสวยงามจริงๆหลวงพ่อแก้วเนื้อผงคุกลักลงรักปิดทองมาเรียบร้อยครบสูตรพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าชอบเอาไป400 บาท อย่างนี้ก็เอาแค่400 บาทครับพี่ลองดูเอามาแบ่งปันไม่แพงนะพี่น้องไม่แพงไม่แพงพี่ๆลองดูราคาเนี่ยมิตรภาพครับพี่ราคาสบายกระเป๋าพี่ๆอย่างแน่นอนพี่ๆลองดูชอบรายการไหนทักทายน้องได้ถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยไม่ต้องเกรงใจครับพี่ถือว่า ถือคิดซะว่าน้องเนี่ยเป็นน้องพี่ๆสักหนึ่งคนอีกสักหนึ่งคนเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงราคามิตรภาพครับพี่หลักร้อยเท่านั้นพี่ๆลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นนี่แหละครับพี่พระสมเด็จแบบนี้สวยงามเก่าๆดีครับพี่เหมือนจะมีคราบกุเกาะแบบนี้ครับพี่ด้านหลังเขามีปั๊มแบบนี้พี่ผมไม่ทราบที่นะพี่ๆลองดูแล้วกันอันนี้น้องไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะอย่างนี้ก็ถือว่าสวยงามดีครับพี่พระสมเด็จอย่างนี้พี่ๆลองดูพระสมเด็จแบบนี้โอ้โหดูเนื้อหามวลสารนะพี่ดูแล้วมีคราบกุเกาะแบบนี้พี่คราบกุเกาะแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเป็นยังไงครับพี่อย่างนี้ชอบไหมครับพี่โดนใจพี่ๆไหมครับพี่เก่าดีพี่เก่าดีเนาะพี่เนาะเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆลองดูนะพี่เนาะหลังตายางแบบนี้ครับพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแล้วกันอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา300 บาท พระสมเด็จแบบนี้พี่น้องไม่ทราบที่น้องเอา300 บาทเท่านั้นพี่ลองดูเอามาแบ่งปันพี่ๆอันนี้ไม่ทราบที่พี่ๆเอาไปกินตับกินไตไปเลยพี่พี่ๆท่านใดทราบรบกวนกระซิบบอกน้องด้วยนะพี่เนาะเผื่อรอบหน้าน้องเจอจะได้ขึ้นราคาให้ <laughs> เผื่อน้องเจอจะได้แจ้งที่ YouTube ครับพี่เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้ครับพี่เหรียญหลวงพ่อแดงสวยๆคุกเข่าปี2517นะพี่เนาะแบบนี้เลยเนื้อทองแดงสวยงามแล้วผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดเหรียญนี้คมชัดมากพี่ๆลองดูบรรยายด้วยภาพดีกว่านะพี่น้องไม่ต้องพูดให้เสียเวลาครับพี่พี่ๆบอกว่าเร็วๆหน่อยนะลองดูครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่รายละเอียดสวยงามคมชัดดีต่อโค้ดเรียบร้อยครับพี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐตัวหนังสือคมชัดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ปี2517อายุครบ8รอบแบบนี้สวยงามคมชัดดีตัวหนังสือคมๆไม่มีล้มเลยครับพี่หน้าตาหลวงพ่อยังดูคมชัดชัดเจนดีนะพี่เนาะแบบนี้หลังยันนี่เลยครับพี่ยัน96เป็นยันประจำตัวหลวงพ่อเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้อายุครบ96ปีอย่างนี้นะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่ดูโอ้โหตัวยันคมชัดดีครับพี่ตัวยันคมชัดดีแบบนี้สวยๆคมๆพี่ๆลองดูสวยๆคมๆพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ตัวยันไม่มีล้มเลยพี่เป็นสันเลยพี่เป็นสันแบบนี้เลยถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท เหรียญคุกเข่าพ่อแดงเอา400 บาทครับพี่รายการต่อมาเหรียญพัดยศครับพี่เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีพี่ๆลองดูเหรียญนี้เหรียญเสมาหลังพัดยศสวยจริงๆเสมาคมๆรายละเอียดคมชัดดีหน้าตาหลวงพ่อคมๆหน้าตาหลวงปู่คมๆแบบนี้หน้าตาคมชัดจมูกโด่งๆริ้วจีวรคมๆครับพี่รายละเอียดสวยงามคมชัดดีครับพี่ข้างใต้เขียนเรียบร้อยครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามมากๆครับพี่ดูสวยงามจริงๆพี่ดูรายละเอียดคมชัดดีนะพี่เนาะรายละเอียดเหรียญคมชัดดีครับพี่นี่เลยครับพี่โอ้โหสวยงามจริงๆพี่นี่แบบนี้เลยพี่สวยงามหลังพัดยศสวยๆแบบนี้หลังพัดยศสวยๆแบบนี้ครับพี่ยันคมๆชัดๆครับพี่อายุครบ89 ปีขึ้น8ค่ำเดือน5แบบนี้ครับพี่ปี 2518นะพี่เนาะเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะครับพี่พัดยศพัดตำแหน่งพี่ๆลองดูแบบนี้เนื้อทองแดงสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเหรียญเสมาแบบนี้เอา400 บาท สวยงามน่ารักน่าใช้ดีครับพี่สวยงามน่ารักน่าใช้ดีเอาแค่400 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่โอ้โหที่สุดอีกหนึ่งรายการที่พี่ๆบอกว่าเมื่อวานพี่ๆบอกว่าแย่งกันแทบตายนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ80 ปีกรมตำรวจแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อกระไหล่ทองพ่นทรายแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามคลาสสิกดีครับพี่หน้าตาคมชัดรายละเอียดสวยงามครับพี่ลองดูแบบนี้ใต้ฐานเนี่ยเขาต่อโค้ดต่อเลขนะพี่นะองค์นี้จะพอเห็นเลขหน่อยนะพี่นะองค์นี้จะพอเห็นเลขนิดๆพี่ๆลองดูนี่เดี๋ยวเดาเลขก่อน <laughs> เดี๋ยวเดาเลขดูก่อนพี่มองไม่เห็นน่ะลงกล้องไม่เห็นเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องจะพยายามแกะเลขไว้ให้นะพี่เนาะเดี๋ยวน้องจะพยายามแกะเลขส่องไว้ให้ถ้าพี่ๆสนใจเดี๋ยวน้องบอกเลขให้ได้พี่นี่ลงท้ายด้วยเลขอะไร14อะไรทุกอย่างนะพี่เนาะลองดูครับพี่แต่ต้องใช้ตาส่องดูอย่างเงี้ยพี่น่าจะพอเห็นอยู่ครับพี่หลวงพ่อโสธรพี่ลองดูจมูกโด่งปี๊ดเลยพี่หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจเนื้อกระไหลทองแบบนี้สวยงามมากๆเลยครับพี่สวยงามจริงๆพี่รายละเอียดคมชัดครับพี่สวยๆคมๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามจริงๆพี่หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ80 ปีกรมตำรวจแบบนี้องค์นี้เรียกมาเรียบร้อยแต่องค์นี้ไม่มีกล่องนะพี่นะองค์นี้ไม่มีกล่องพี่ๆลองดูได้มาแบบนี้เลยคุณลุงเขาบอกว่ากล่องหายคุณลุงเขาบอกว่ากล่องหายไปครับพี่ลองดูครับพี่แบบนี้นะพี่เนาะอันนี้เรียกมาเรียบร้อยแล้วพี่เรียกมาเรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าชอบเดี๋ยวน้องใส่ห่วงให้นะพี่เนาะถ้าไม่ลืมถ้าลืมต้องขออภัยครับพี่จริงๆเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่แบบนี้กระไหลทองสวยดีครับพี่สวยงามจริงๆครับพี่หลวงพ่อโสธรองค์นี้เอา600 บาท เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่ไม่มีกล่องเอา600 บาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ถ้าชอบพี่จัดไปเลยถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยเดี๋ยวน้องจะพยายามดูเลขให้นะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกแบบนี้วัดอะไรนะหลวงพ่อรวยวัดตะโกพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้ครับพี่เสาห้ารวยพญาไก่พี่ๆลองดูแบบนี้ number มี number ด้วย number แบบนี้ครับพี่เนื้อทองแดงสวยดีครับพี่229นะพี่เนาะ229ครับพี่เสาห้ารวยพญาไก่แบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่สวยงามคมชัดดีครับพี่โอ้โหเหรียญนี้ผมบอกได้เลยว่าคม พูดได้คำเดียวว่าคมและสวยมากพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่หน้าตาหลวงพ่อคมชัดเล่นหน้าผากคมๆแบบนี้ในตาคมชัดดีพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อรวยปาสาธิโกแบบนี้วัดตะโกนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูริ้วจีวรคมชัดหน้าตาเนี่ยผมบอกได้เลยไม่ว่าพี่จะเอียงมุมไหนก็สวยครับพี่ไม่ว่าพี่จะเอียงซ้ายเอียงขวาก็สวยนะพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่นี่เลยรวยพญาไก่ชื่อดีด้วยนะพี่เนาะปี60เสาห้ารวยพญาไก่แบบนี้พี่ๆลองดู number 229แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ไม่ต้องลงกล้องก็รู้แล้วว่าสวยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆแบบนี้เอา400 บาท เหรียญหลวงพ่อรวยเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญหน้าวัวหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่พี่ๆดูครับพี่แบบนี้โอ้โหพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปี2512หลังยันสวยๆแบบนี้นี่เลยครับพี่เหรียญหน้าวัวสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่หนูหน้าตาคมชัดดีเนาะพี่เนาะทองแดงลมดำแบบนี้สวยๆผิวเปิดไปบ้างนิดหน่อยแต่ว่ายังดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่แบบนี้สวยงามพี่ๆลองดูครับพี่หน้าตาคมชัดเลยหน้าตาหลวงพ่อคมชัดดีโอ้โหสวยจริงๆพี่หลวงกองเอียงๆก็สวยเลยพี่เนาะพี่เนาะอย่างนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แบบนี้ถ้าน้องจำไม่ผิดเขาเรียกว่าเหรียญหน้าวัวหรือเปล่าถ้าผิดพลาดต้องขออภัยถ้าผิดรุ่นต้องขออภัยนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเพราะผมดูเหมือนว่าคล้ายๆจะเป็นเหรียญหน้าวัวหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะถ้าผิดต้องขออภัยจริงๆพี่ถ้าผิดต้องขออภัยพี่ๆสายตรงด้วยนะพี่เนาะลองดูครับพี่แบบนี้ทองแดงลมดำสวยๆเอา400 บาท ทองแดงลมดำ สวยๆหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แบบนี้ผมจำได้ว่าเหรียญหน้าวัวจะเป็นอีกยันหนึ่งหรือเปล่านะพี่เนาะผมจำไม่ได้นะว่าเขามี2ตัวยันหรือเปล่าลองดูครับพี่แบบนี้ขออภัยจริงๆครับพี่แต่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะพี่เนาะปี2512แบบนี้ครับพี่วัดดอนไร่เอา400 บาท ลองดูครับพี่เดี๋ยวนะน้องขอจิบน้ำนิดนึง จะหมดละคอแห้งเลยพี่ <coughs> รายการต่อมาโอ้โหพี่ๆสายรูปภาพ ให้พี่ดูความคลาสสิกก่อนเนาะพี่เนาะให้พี่ๆดูความคลาสสิกก่อนครับพี่แบบนี้โอ้โหรูปถ่ายมณฑปหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหสวยงามมากครับพี่ รูปขนาด1นิ้วสวยงามแบบนี้เลยพี่เก่าๆสวยงามดีพี่พลาสติกเขาค่อนข้างเก่านะพี่เนาะลงกล้องไปก็เห็นประมาณนี้เลยพี่นี่เลยพี่โอ้โหรูปถ่ายฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะกระดาษเนี่ยสวยงามเก่าๆแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามเก่าจริงๆพี่ๆลองดูสวยๆเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่รูปถ่ายฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมแบบนี้เอา400 บาท รูปถ่ายฉลองมณฑปพ่อพรหมเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับพี่รูปถ่ายหันข้างหลวงพ่อกวยชุตินทโลแบบนี้ห้องภาพเนรมิตอสันบุรีแบบนี้ใช่ไหมพี่นี่เลยพี่หันข้างสวยงามดีเก่ากึกเลยพี่เก่ากึกเลยพี่ลองดูแบบนี้แล้วด้านหลังผมบอกได้เลยว่าที่สุดของที่สุดแล้วครับพี่แบบนี้เป็น ผ้ายันเนาะพี่เนาะเป็นผ้ายันครับพี่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่รูปขนาดใหญ่ๆสวยงามดีแบบนี้ผมว่าไปห้อยคอกำลังสวยเลยพี่แล้วเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่แบบนี้พี่ๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยขึ้นคอเอาไปห้อยคอได้เลยพี่และมีผ้ายันแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะรูปถ่ายหันข้างหลวงพ่อกวยชุตินทโรเนาะพี่เนาะแบบนี้เอา500 บาท อย่างนี้เอา500 บาทพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีลองดูครับพี่อย่างนี้เลยรายการต่อมานี่เลยพี่พระกล่องหนึ่งเดียวของวันนี้ครับพี่สมเด็จพระเจ้าตะพระโคะแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะพี่เนาะจังหวัดสงขลาแบบนี้มาพร้อมกล่องเลยครับพี่สวยงามดีแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยวัดพระโคะครับพี่วัดพระโคะพระหลวงปู่ทวดวัดพระโคะครับพี่สวยงามดีเนื้อว่านเก่าๆแล้วเขามีการปิดทองมาด้วยนะพี่เนาะแล้วที่สำคัญพี่ๆผมอยากให้ดูตรงนี้ ด้านหลังเจดีย์ก็ปกติใช่ไหมครับพี่แต่องค์นี้จะเป็นตะกรุด3ดอกแบบนี้ครับพี่องค์นี้จะเป็นตะกรุด3ดอกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยพิมพ์สี่เหลี่ยมแบบนี้สวยงามมากครับพี่หลวงปู่ทวด วัดพระโคะนะพี่น้องมาพร้อมกล่องอุดตะกรุด3ดอกแบบนี้สวยงามดีผมให้ดูเนื้อว่านแก่ๆพี่ๆลองดูเนื้อว่านแก่ๆขึ้นไขว่านแบบนี้เลยพี่ขึ้นไขว่านแบบนี้สวยงามดีครับพี่วัดพระโคะนะพี่เนาะหลวงปู่ทวดวัดพระโคะแล้วเขามีปิดทองแบบนี้ผมว่าสวยงามเลยครับพี่คล้ายๆลงยาจีวรเลยครับพี่ปิดทองแบบจีวรแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงปู่ทวดวัดพระโคะเนื้อว่านเก่าๆแก่ๆขึ้นไขว่านมันๆแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบไหมครับพี่วัดพระโคะมาพร้อมกล่องและมีตะกรุด3ดอกแบบนี้พี่ๆลองดูด้านหลังก็สวยเหมือนกันพี่ด้านหลังก็สวยเป็น สถูปเจดีย์แบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่นี่ดูอุดตะกรุด3ดอกอุดตะกรุด3ดอกเอาไปให้จุใจเลยครับพี่สวยงามดีหลวงปู่ทวดวัดพระโคะแบบนี้เนื้อว่านเก่าๆพี่ๆลองดูตะกรุด3ดอกมาพร้อมกล่องเอา500บาท อย่างนี้เอา500บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่อยู่ในกล่องเรียบร้อยเลยพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยมาพร้อมกล่องแบบนี้วัดพระโคะสวยๆหลวงปู่ทวดวัดพระโคะสวยๆสวยงามดีครับพี่เนื้อว่านเก่าๆสวยงามดีครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่นี่โอ้โหอีกหนึ่งรายการยอดนิยมเลยก็ว่าได้ครับพี่นางพญา พระนางพญาวันนี้เนี่ยพี่ๆลองดูนะองค์นี้ก็สวยดีครับพี่เนื้อหนึบๆแน่นๆแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบกันไหมครับพี่ให้ดูเลยให้ลงกล้องให้ดูเลยพี่ๆลองดูเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่วันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆเอาใจพี่ๆที่อยู่กันนะถึงนาทีที่26พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมน้องกราบขอบพระคุณพี่ๆเนาะพี่เนาะอันนี้ให้เป็นของสมนาคุณพี่ๆนะพี่ๆลองดูครับพี่พระสมเด็จพิมพ์เข่าโค้งแบบนี้เอา200บาท เอาใจพี่ๆที่เข้ามาอยู่กันจนถึงรายการสุดท้ายพี่ๆท่านใดเจอก่อนเอาไปเลยพี่รีบทักทายน้องมาเนาะพี่เนาะรายการต่อมาและเป็นรายการสุดท้ายของคลิป EP 261แล้วครับพี่ยามเย็นๆวันเสาร์แบบนี้เอาใจพี่ๆเหมือนเช่นเคย ชินราชใบเสมาเนื้อดินแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ชินราชใบเสมาเนื้อดินแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยๆดีครับพี่เอาไปใช้งานได้นะพี่เนาะไม่แพงพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูแบบนี้เอาใจพี่ๆต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆที่อยู่กันจนจบคลิปเลยพี่ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆจริงๆครับพี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้ชินราชใบเสมาเล็กๆแต่ว่าดูน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อดินเก่าๆหน้าตาคมชัดรายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดดีเนาะพี่เนาะรายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดดีครับพี่เนื้อดินเก่าๆสวยจริงๆพี่เนื้อดินเก่าๆสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา200บาท เอาใจพี่ๆเป็นของสมนาคุณให้กับพี่ๆที่อยู่กันจนจบ คลิป EP 261เอา200บาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 261ยามเย็นวันเสาร์แบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ลองดูเลยครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยครับพี่ไม่ต้องเกรงใจยินดีให้บริการนะพี่เนาะวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ ถ้ามีข้อใดผิดพลาดประการใดไปนะพี่น้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ยามเย็นวันเสาร์แบบนี้ขอให้พี่ทุกท่านมีแต่ความสุขนะพี่เนาะพักผ่อนครับพี่วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์น่าจะเป็นวันพักผ่อนของพี่ๆหลายท่านแต่น้องยังมีคลิปเหมือนเดิมพี่ๆมารับชมได้นะพี่เนาะลองดูครับพี่วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ